สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้ครูสอยืนอยู่ที่บริเวณที่มีดอกขี้กากนะครับ หรือว่าดอกราชินีแห่งท้องทุ่งนะครับ ครูสอเคยเขียนบทกวีบทนี้นะครับ ชื่อว่าราชินีแห่งท้องทุ่งนะครับ ลงในนิตยสารสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์นะครับ ซึ่งก็ได้ลงตีพิมพ์นะครับในนิตยสารนี้นะครับ วันนี้ครูสอนะครับมายืนอยู่ที่นั่งอยู่ที่บริเวณที่มีดอกขี้กากนะครับ เต็มท้องทุ่ง จึงอยากนำเสนอบทกวีบทนี้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับอ่ะลองฟังดูนะครับ บทกวีชื่อว่าราชินีแห่งท้องทุ่งนะครับ ราชินีแห่งท้องทุ่ง ดอกขี้กากราชินีแห่งท้องทุ่ง สีเหลืองเรืองรุ่งอย่างสดใส งดงามผุดผ่องแผ้วแสนอำไพ มองไปไกลสุดขอบฟ้าสีเหลืองทอง มองไปไกลสุดขอบฟ้าสีเหลืองทอง เคยเก็บดอกขี้กากมาเล่นในวัยเด็ก ของเล่นชิ้นเล็กๆในใจน้อง ทำเป็นกรรไกรตัดผมสมใจปอง ผัดกันเล่นกับน้องและพี่ชาย ผัดกันเล่นกับน้องและพี่ชาย ดอกขี้กากสีเหลืองเต็มท้องทุ่ง เช้าวันรุ่งเก็บมาแซมผมในยามสาย ดอกสีสวยสดใสไม่แหนงหน่าย งดงามได้ดอกขี้กากไม่ยากเลย งดงามได้ดอกขี้กากไม่ยากเลย ถึงจะชื่อไม่เพราะแต่ดอกสวย ให้คุณช่วยแต้มสีสันไม่วางเฉย มองไม่เบื่อเหลืองอารามเพราะซามเชย โอ้ดอกเอ๋ยดอกขี้กากงดงามจริง โอ้ดอกเอ๋ยดอกขี้กากงดงามจริง ดอกขี้กากราชินีแห่งท้องทุ่ง อรุณรุ่งงดงามในทุกสิ่ง หยาดน้ำค้างพร่างพรมงดงามยิ่ง ในความจริงสีสันแบ่งปันใจ งดงามยิ่งสีสันแบ่งปันใจนี่นะครับ สวยงามนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ